เฮ้ยเงิน
เราสองคนจะสบายแล้วนะครับ
แล้วใครเป็นขโมยเหรอ
ดายอมอยู่คนเดียวดีกว่า
ดาหลอกพร้อมอยู่ใช่ไหม
แม้แต่มดตัวเดียวยังจับไม่พลาดเลย
เฮ้ยเงิน ทำไมพร้อมถึงมีเงินเยอะขนาดนี้ล่ะ
ที่รักครับ ดา
ค่ะว่าว่าไงคะ
ดาเป็นไรหรือเปล่าอ่ะทำไมถึงดูแปลกๆจัง
อ๋อไม่มีอะไรค่ะว่าแต่เมื่อกี้พร้อมเรียกดาทำไมเหรอคะ
อ๋อพร้อมกำลังจะบอกดาว่าพร้อมจะไปทำงานก่อนนะครับ
อ๋อค่ะไปดีมาดีนะคะตอนเย็นเจอกันค่ะ
ครับ
วันนี้วันหยุดไม่ใช่เหรอ พร้อมต้องทำเรื่องไม่ดีแน่ๆเลยอะ รีบตามไปดูดีกว่า ไม่จริง พร้อมไม่ใช่คนแบบนั้น อย่านะพร้อมคุณอย่าทำแบบนั้นนะ
เรียบร้อย อุ้ยดา <laughs> ดามาที่นี่ทำไมอ่ะ
ดราม่ากว่าที่ต้องถามพร้อมพร้อมมาทำอะไรที่นี่อะ
เออคือว่า
ดาไม่คิดเลยนะว่าพร้อมจะกลายเป็นคนแบบนี้พร้อมกล้าทำแบบนั้นได้ยังไงอะเขาเป็นเจ้านายของเรานะ
ที่พร้อมทำแบบเนี้ยก็เพื่อเงินไงดานี่ดา ดาดูนี่สิเงินก้อนเนี้ยทำให้เราสองคนสบายทั้งปีเลยนะดาและดาเนี่ยก็ไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างใครแล้วพร้อมก็ไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างขับรถให้ใครแล้วไง ดาครับเราสองคนจะสบายแล้วนะครับ
เงินพวกนี้มันทำให้เราสบายก็จริงแต่สิ่งที่พร้อมทำมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องเลยนะ นี่พร้อมพร้อมรู้ตัวไหมว่าพร้อมกำลังเป็นหัวขโมยอ่ะ
เออ
ขโมยอะไรเหรอ ที่พวกเธอพูดหมายความว่ายังไงอะ
คุณแนน
เออคือว่า
เมื่อกี้ฉันได้ยินพวกเธอพูดว่าเป็นขโมย แล้วใครเป็นขโมยเหรอ
อ๋อ คือฉันได้ยินข่าวมาว่ามีโจรปล้นบ้านนะคะ ดากับพร้อมเป็นห่วงคุณแนน ก็เลยรีบมาล็อกประตูบ้านให้ค่ะ
ใช่ครับคุณแนนพวกเราสองคนเนี่ยเป็นห่วงความปลอดภัยของคุณแนนนะครับ
อ๋อ ไม่ต้องเป็นห่วงฉันขนาดนั้นหรอก ที่บ้านของฉันเนี่ยมีกล้องวงจรปิดทุกซอกทุกมุมเลยนะ แม้แต่มดตัวเดียวยังจับไม่พลาดเลย
กล้อง กล้อง
อ๋อ แบบนั้นค่อยโล่งใจหน่อยค่ะคุณแนน
ขอบใจนะ ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก ฉันนี่โชคดีมากเลยนะ ที่ได้พวกเธอสองคนมาทำงานด้วยอ่ะ
ครับคุณแนนพวกเราสองคนก็โชคดีเหมือนกันครับที่มีคุณแนนเนี่ยเป็นเจ้านาย ใช่ไหมที่รัก
ใช่ค่ะ
ใครโทรมาเนี่ย ฉันขอตัวกันนะ พอดีฉันมีธุระต่อ วันนี้เป็นวันหยุดของพวกเธอนี่ กลับไปพักผ่อนเถอะ ไม่ต้องเป็นห่วงบ้านฉันหรอก ฉันไปก่อนนะ
ค่ะ
โอ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมา ไม่ว่าจะโดนจับได้ซะละ
พร้อม เลิกทำแบบนี้เถอะนะ เงินสำคัญกับเราก็จริง แต่การที่พร้อมไปขโมยเงินของคนอื่นแบบนี้มันไม่สมควรเลยนะ ถึงแม้ว่าเราจะจน แต่เราก็ไม่ได้อดอยากปากแห้ง ถึงขั้นต้องไปขโมยเงินของใครเลยนี่
เราไม่อดอยากก็จริงนะดาแต่เราสองคนก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน ดาไม่เห็นหรือไงจะให้เราเนี่ยไปเป็นลูกน้องเขาเป็นวันๆเหรอ พร้อมมองไม่เห็นอนาคตเลยด้วยซ้ำ
ตอนนี้เราอาจจะไม่มี แต่ดาเชื่อนะ ว่าสักวันเราสองคนต้องมีแน่นอน พร้อมเลิกทำแบบนี้เถอะนะ การที่พร้อมเอาเงินของคนอื่นมาใช้ มันไม่ได้น่าภูมิใจหรอก
พร้อมรู้แต่ว่าดาเนี่ยไม่ต้องเสียเวลามาห้ามพร้อมหรอกนะยังไงซะพร้อมก็ทำอยู่ดีไม่มีใครจับได้หรอก
พร้อม ถือว่าดาขอเถอะนะ เลิกเป็นหัวขโมยสักที นะพร้อมนะ ดาขอละ
ดา พร้อมทำตามที่ดาขอไม่ได้จริงๆ ไว้เจอกันตอนเย็นนะ
พร้อมเดี๋ยวก่อนสิ พร้อม พร้อม เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
โจร ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ มีโจรขโมยเงินค่ะ ช่วยด้วยค่ะ พร้อม คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ดา นั่นดาใช่ไหม
นี่คุณอย่าบอกนะ ว่าคุณจะเป็นหัวขโมยเหมือนเดิมอ่ะ
ก็ ประมาณนั้นแหละ
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี คุณก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยจริงๆสินะ
ดา ดาฟังพร้อมก่อนนะ ดา ดาจะไปไหนอะแล้วเอากระเป๋าไปด้วยทำไม
ดาบอกแล้วไง ว่าดาไม่ชอบในสิ่งที่พร้อมทำในเมื่อเตือนเราไม่ฟังงั้นก็เลิกกัน
ไม่ดาพร้อมไม่เลิกที่พร้อมทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อดาเลยนะพร้อมอยากให้ดาเนี่ยมีชีวิตที่สุขสบายไง
ถ้าอยากให้ดาอยู่อย่างสุขสบายพร้อมก็เลิกทำนิสัยแบบนี้สิคะไม่ใช่เที่ยวไปขโมยของคนอื่นแบบนี้ ก็ลองคิดดูแล้วกันนะถ้าโดนจับขึ้นมาพร้อมคิดว่ามันคุ้มหรอ
<laughs> ดาพร้อมไม่โดนจับได้ง่ายหรอกนะดาก็รู้นี่ว่าพร้อมเนี่ยขโมยเงินเก่งขนาดไหน
แลดูภูมิใจเนาะที่ตัวเองเป็นหัวขโมยแบบนี้
ดาดาอย่าคิดแบบนั้นสิ ดาครับพร้อมขอร้องเถอะเราสองคนกลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะ นะครับดาพร้อมขอร้อง
อย่าเอามือชั่วๆของพร้อมเนี่ยมาแตะต้องตัวดานะและจำไว้ด้วยถ้าให้ดามีผัวที่เป็นหัวขโมยแบบเนี้ยดายอมอยู่คนเดียวดีกว่า
โอ๊ย ดาเดี๋ยวก่อนสิดากลับมาก่อนดา โถ่เว้ย
บ่อย
หลังจากวันนั้นสองอาทิตย์คนแดนเขาก็โทรแจ้งตำรวจมาจับผม แล้ววันนี้ผมเพิ่งออกจากคุกมาเองแหละ
ฉันผิดหวังในตัวคุณจริงๆเลยนะพร้อม
นี่ดาพร้อมเนี่ยเป็นคนใหม่แล้วนะดาพร้อมสัญญาเลยนะว่าพร้อมจะไม่ขโมยของของใครแล้ว
ไม่ขโมยงั้นเหรอเมื่อกี้พร้อมยังขโมยของคนอื่นอยู่เลยอ่ะยังมีหน้ามาพูดอีกเนาะว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่
ดาดาจะให้พร้อมเนี่ยสาบานที่ไหนก็ได้นะ ดาถ้าเราสองคนกลับมาคบกันพร้อมสัญญาเลยว่าพร้อมเนี่ยจะไม่ทำให้ดาผิดหวังแน่นอน
มันสายไปแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้ดามีครอบครัวแล้วก็มีสามีแล้ว
ดา ไม่จริงใช่ไหมดาโกหกใช่ไหม
ถ้าพอไม่เชื่อ ก็ดูกรอบรูปนี้สิคะ
ไม่จริงอ่ะดา ดาหลอกพร้อมอยู่ใช่ไหม
พร้อมฟังดานะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากมีสามีที่เป็นโจรหรอกนะ และที่พร้อมต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้เพราะพร้อมไม่ยอมฟังดาตั้งแต่แรกสุดท้ายพร้อมก็ไม่ได้แค่หัวขโมยติดคุกและไม่มีอนาคต ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากฝากชีวิตไว้กับผู้ชายที่เป็นหัวขโมยเป็นวันหรอกนะและสิ่งที่ผู้หญิงต้องการมากที่สุดก็คือความมั่นคงในชีวิต
ที่รักครับ ไปกันเลยไหม
ค่ะและฉันหวังว่าคุณเนี่ยจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีนะคะ ไปค่ะ
ดา โถ่เว้ยเรื่องทั้งหมดเป็นเพราะฉันใช่ไหมที่โลภมากแล้วไม่ยอมฟังเขาสักนิดอ่ะฉันก็เลยต้องเจอจุดจบแบบนี้ โถ่เว้ย
ช่วยด้วยค่ะโจรค่ะโจรขโมยเงินค่ะช่วยด้วยค่ะ